ในที่สุดเราก็มาในโลกของ เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยเกิดมามีหมู่บ้านให้เลยเหรอแล้วอยู่บนต้นไม้ โอเคเราต้องลงไปก่อน โอเคลงแบบนิ่มนวลที่สุดโอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะฮะวันนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก่อนดีแต่ว่าเป้าหมายของผมในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเป้าหมายเดียวที่ผมจะต้องทำในวันนี้ก็คือผมจะต้องทำการไปถ่ายรูปกับโลก Minecraft แห่งนี้ว่าโลกที่ผมไปเจอมานั้นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างหรือเปล่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูในคลิปนะครับว่ามันจะเจออะไรหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่ามัน ไม่น่าจะมีอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งแค่มีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดในโลกแค่นั้นเอง เสียงอะไรไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนจะโชคดีนะเพราะว่ามาเจอหมู่บ้าน NPC แล้ว เฮ้ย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  ได้แค่ขู่ได้แค่ขู่นะได้แค่ขู่ ได้แค่ขู่แค่นั้นแหละโกดแมนอะเราจะไม่สร้างบ้านอยู่กันแล้วกันเพราะว่าเรามีที่ เรามีที่อันนี้อยู่แล้วเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ หอคอยพิเศษแต่เราขอทำอุปกรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็แล้วกันนะอันที่ผมได้บอกไปว่าคลิปนี้ผมจะต้องมาถ่ายรูปพวกมันก็คือนี่ผมจะต้องคราฟสิ่งนี้ก็คือกล้อง เอาไว้ไปถ่ายพวกอะไรแบบนั้นแหละอ่ะโอเคมาครับอุปกรณ์เสริมแป๊บหนึ่งประมาณนี้อันนี้ก็ไม่จำเป็นทิ้งไปตรงนี้มีถ่านเราขุดถ่านไปด้วยออกมาด้านนอกแล้วก็ ตรงนี้มี sugar cane ซะด้วยนู่นก็มีเราไปเก็บ sugar cane ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกเผื่อมันได้ใช้เผื่อมันได้ใช้เฮ้ยเราไม่มีอาหารนี่ว่ะ ว่าเราไม่มีอาหาร เอ้ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยต้นไม้ แล้วโอ้โห อย่าบอกนะว่าในนี้มันมี อย่าบอกนะว่าในนี้มันมีอันเนี้ยใน มันมี Slender Man ด้วยอ่ะ เอาดีๆเลยนะ อุ้ยเหล็กโอ้ว้าว ใครมาขอความช่วยเหลืออะไรว่ามันยาอ่อน โอเคเผาเนื้ออะไรไปก่อนว้ายเหี้ยแม่สัตว์ เห็นแล้วของแล้วเมื่อกี้แม่งจู่ๆก็โผล่มาส้นตีนนั่ง จะมืดแล้ววะ เดี๋ยวหิวก็หิวด้วยตอนเนี้ยขอปลาก่อนเอาปลา โอเค โอเคเยี่ยมได้เหล็กมา6ก้อนแล้วด้วยแล้วก็ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่หมู่บ้านตรงนั้น ต้นไม้คำสาปเหรอต้นไม้มีหน้าและแม่งยิ้มให้กูด้วย โอเคตรงนี้มีบัวก็เอาหน่อย มีบัวนี่ไงหมู่บ้านนี่เราก็ไม่ได้อยู่ไกลหมู่บ้านแล้วเฮ้ยชุบ โอ้ยจามเฉยเลยเมื่อกี้ วายมืดแล้ว แต่ถามว่า มีอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีแหละ หรือเปล่าเมื่อกี้อะไรแดงๆอ่ะอ๋อไม่มีคิดเอง เฮ้ย อ๋อลาวาโอเคลาวาเรา นอนในบ้านก่อนก็ได้โอเคบ้าน NPC รู้สึกว่ามันไม่มีบ้านไหนที่มีของเลยอ่ะโอ้นี่ไงมีกระดาษให้ด้วยเยี่ยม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 อันนี้ถือว่าเยี่ยมแล้วก็ sugar cane ที่เราได้มาเมื่อกี้เราเอามาปลูกแถวนี้ก่อนเดี๋ยวก่อน นั่นแหละยิงกันเองยิงกันเอง ยิงกันเองยิงกันเองนั่นแหละดีอุ้ยข้างล่างตรงนี้มีถ้ำน้ำด้วยแล้ว เนี่ยเรายังมีบ้านที่แบบว่าเรายังไม่ได้สำรวจตรงแถวนี้เรา โอเคไม่มีอะไร บ้านหลังนี้ไม่มีแล้วอ้าวแล้วบ้านหลังนี้ก็ ว้าวโอ้ยแต่อย่างน้อยก็มีของให้อยู่อุ้ยมีเศษเหล็กด้วยมีป้ายโอเคสวยนี่สินี่ดิของเราอ่ะนี่แหละบ้านของเราอ่ะ เฮ้ย ใครมาทำอะไรไว้ตรงนั้นมันอ่ะ อู้ โอ้ โอ้ มีของให้ด้วย มีของให้ด้วยถือว่า ใช้ได้อู้ วิอาหารดีมากตรงนี้บอกเลยอาหารดีมาก อาหารดีมากแต่ว่าเราเอาของที่ไม่จำเป็นเก็บเข้าไปก่อนแล้วกันแล้วก็ เฮ้ยมี เตาทำอาหารให้ด้วยเตาลมควัน เราเก็บของไว้ในนี้เก็บอันนี้ไว้ในนี้อันนี้ไว้ในนี้แล้วก็กล่องคราฟก็มีให้เฮ้ยถือว่าดีนะเอาจริงๆไอ้ตรงนี้มันเหมือนหอคอยของเกมเกมหนึ่งใน Steam ที่มันชื่อว่า Fear to ฝาต้มอะไรสักอย่างนึงอะความจริงไม่ได้อ่านว่าฝาต้มหรอกแต่ผมขอเรียกว่าฝาต้มมันเรียกง่ายดี มีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่ามันจะเอามาอยู่ในเกม Minecraft แปลกดีเว้ยนะตรงนี้วางอะไรแบบนี้ไปแล้วก็เผาเหล็ก อ่ะเราเผาเหล็กแล้วก็เอานี้เก็บไว้เอานี้เก็บไว้ เดี๋ยวก็ต้องเผามันฝรั่งเพิ่มไม้เอาติดตัวไว้กล่องค้าติดตัวไว้อันนี้ก็ติดตัวไว้ เศษเหล็กเอาเก็บไปคิดว่าประมาณนี้แหละที่เราต้องใช้เรามีประมาณนี้แล้วเราคราฟนี่ก่อนเลยก็แล้วกันแล้วก็ไม่ใช่คราฟโล่โอเค อะไรประมาณนี้ส่วนอีก2อันเราเก็บเอาไว้ก่อน เฮ้ย Siren Head Siren Head ฮัลโหล ฮัลโหลเลยอันนี้คือฮัลโหลเลยตอนกลางวันมันก็มาเหรอ อย่าเดินมาฝั่งนี้นะกูจะไม่ออกไปด้านนอกให้มึงเห็นเด็ดขาดเพราะกูรู้ว่าถ้ามึงเห็นกูแล้วอ่ะมึงก็น่าจะเข้ามาหากูเฮ้ยแล้วจอมันสั่นด้วย โอ้ยเหี้ย เชี่ยแม่งยื่นมือเข้ามาในบ้านเลย มันยื่นมือเข้ามาในบ้านเลย บ้าหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่ากูอยู่ในบ้านนะเว้ย กูอยู่ในบ้านแล้วมึงรู้เหรอว่ากูอยู่ในเนี้ยแล้วมันวิ่งแล้วมันก็วิ่งหนีไปแล้วแล้วถ้าสังเกตตรงนั้นดีๆตามป่าแหว่งเลยอะเฮ้ยมันไปแล้ว มึงทำอะไรกูไม่ได้กระจอกเฮ้ย ไอ้กระจอกไอ้ส้นตีนเหี้ยมึงอย่าขี้โกงไปแล้วจู่ๆก็ยื่นมือเข้ามาในบ้านกูอ่ะไอ้เหี้ยมึงทำเพื่ออะไรมึงบ้าเปล่ามึงเหรอเหี้ยกูใช้ชีวิตของกูอยู่ดีๆมึงมาเสือกเหี้ยอะไรชีวิตกูฮะโอ้แล้วดูต้นไม้ที่มันอันนี้ไปเมื่อกี้ คือมึงจับกูไม่ได้อ่ะมึงเลยเดินหนีไปอ่ะ ไม่ใช่แค่เดินนะมึงวิ่งหนีไปเลยอ่ะยาอ่อนไอ้ต้นไหนที่มันแหว่งกูขุดไปเลยก็แล้วกันปากแม่งก็เหมือนรู ไอ้เหี้ยโกดแมนมึงจะมาหากูไหมเนี่ย จะมืดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย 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 มี villager พ่อรักกันแล้วมี villager ตาขาว คืออะไรอ่ะ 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 คุณพี่ครับ คุณพี่เป็นไรเปล่า คุณพี่ไม่เป็นไรนะ คุณพี่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงอยากรู้อ่ะ โอเค โอเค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  สงสัยคงต้อง What the hell แล้วมี raid มา กูถามจริงจู่ๆก็มี raid ไม่รู้แหละกูเข้านอนละ ไม่มีตัวเลยนะอย่านะ ว้าวโอเคไม่มีแล้วมีไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีแล้วถ้ากูกลับไปที่หมู่บ้าน villager raid จะยังอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ โอ้ยังอยู่ด้วย แต่มันไม่มีสถานะแล้วเนี่ยเอาจริงอะ อะไรอะคือต้องไปฆ่าพวกมันจริงๆเหรอ อ้าวมุมดีนะ โอ้โหมันมาเรื่อยๆอีกแล้วอะ โอ้มึงอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำเหรอมึงอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำเหรอไอ้ซ่าอะไรมึงนี่ อุ้ย โอ้ my โอ้ ย ลาบาลิชิกะบังนี่ กูพูดอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้ถ้ำใหญ่มากอ๋ออนุญาตลงมาหาโอ้ย โอ้น้ำ น้ำมึงนี่เนาะ โอ้ ไม่ละเราพกของมาด้วย อุ้ยขังข่าวเชี่ยเอ้ยอยากได้เหล็กแบบมากๆเลยตอนเนี้ยมีเหล็กที่ไหนให้ปะ เนี่ยอะไรกำลังดี เราจะเอาเหล็กพวกนี้ไปทำชุดเกราะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ทำ อะไรนะทำกล้องใช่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 มันขูดช้ามันเป็นหิน deepslate อะโอเค แล้วทำไมมันมืดอย่างนั้นนะ บางทีมันมืดไปนะบางทีอะ นี่ก็คือเหล็ก เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ปักไฟไว้ล้อมรอบด้วยกูไม่ให้มึงเข้ามาจู่ๆก็ติดเอฟเฟกต์ darkness แบบไม่รู้ตัวแล้วก็ ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะกูจะขุดเหล็กไปทำชุดเกราะเว้ย ใครก็ห้ามกูไม่ไหวหรอกเต็มใจไว้เต็มใจไว้นิดนึงนิดนึง โอเค เริ่มได้ยินเสียงไม่พึงประสงค์แล้วอ่ะแล้วตอนนี้ก็ he watching อ่ะ
I'm here. Yeah, you're here. And where are you right now?
ไอ้สัสตอนนี้กูขุดออกไปนี่แหละมึงกูโดนละ กูโดนละอันนี้คือกูโดนละเราไปฝั่งนู้นมาละเรามาฝั่งนี้มั่งดีกว่า เอามาฝั่งนู้นเราไป ฝั่งไหนดีวะเนี่ยนี่แล้วกันนี่ไง redstone สิ่งที่เราตามหา อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้แปลกๆนะอันนี้แปลกๆนะอันนี้แปลกๆนะ อันนี้แปลกๆนะโอ้ยตามีตามองอยู่ มีตากำลังมองอยู่จะมองอยู่นะไหมจ๊ะ มองทำไม มองทำไมทำไมทำไม ได้ยินเสียงไม่พึงประสงค์อีกแล้ว โอ้เนี่ยแหละ perfect เลย เดี๋ยวเรา อ๋อพออยู่แล้วพออยู่แล้วเหล็กพออยู่แล้ว โอเค มาได้ชุดเกราะเต็มเซตละแล้วก็ ไปเราลงไปขุดทรายนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ละ ไม่เผาเหล็กเผาอันนี้แล้วก็ อันนี้ครับกระดาษป้าบ เย้ได้กล้องแล้ว นี่ไงถ่ายได้ นี่ไงโอ้ Amazing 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 อันนี้คือ Amazing เลยรูปนี้เราไม่ใช้เราไม่ถือว่านับทิ้งไป เราต้องมีกระดาษเราถึงจะถ่ายรูปได้โอเค เราต้องมีกระดาษถึงจะถ่ายรูปได้เพราะฉะนั้น ในกล้องมาเรารออะไรอ่ะเราไปเลยไงเราไม่สนไงเฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้วนี่แหละมุมนี้แหละ แชะ ดูรูปสิ่งหนึ่งโอ้ว้าว amazing มึงอยู่นั้นไปเลยนะไม่ต้องตามกูมานะ ไม่ต้องตามกูมานะมึงอยู่ด้านบนตรงนั้นไปแล้วแหละ เฮ้ย ICU อะไรมึง อยากนอน ICU เหรอ มึงอยากนอนโคม่าในโรงพยาบาลเหรอ ICU เนี่ย ยังไม่จบนะมึงนี่ไม่จบนะ อุ้ย โอ้โหไม่ทัน นี่เก็บรูปไม่ทันอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะลาพิส ว้ายบ้าไม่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  โอ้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  เออมึงวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องวิ่งมาหากูด้วยไปไป โอ้โหดูมันมาดูรูปหน่อยดิ ติดตัวเดียวโอ้ my god โอเค เออ เฮ้ยนั่นแร่อะไรอะเอมาทิสว้าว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 โอ้ยถ่ายไม่ทันอีกอะ เฮ้ยแหม ถ่ายไม่ทันอีกอะ โอ้ โอ้ baby โอ้ baby นี่ไงถ่ายเลยครับ เกาะไปอยู่บนเพดาน ว่าไงจุนนุ่งคุณพี่ฮะ ไปละโอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  Oh no! Oh no! Oh my god! Holy fucking shit! Oh my god! Oh fucking shit! เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮับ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 เฮ้ยกูล่วงลาวาฮับวางน้ำแล้วเฮ้ยโอ้โอ้ my god! โอ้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 ว้าวว้าวว้าว ไอ้กระจอก ตามมาไม่ได้ละเซ่ แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรวะตรงนี้เนี่ย ว้าว โอ้ What the fuck? What the good ทัด ไอ้เหี้ยแม่งลอยมาเป็นหัวเลย นี่ไง ได้มาอีกรูปหนึ่ง herobrine ว้าว มีการโพสท่าให้กูถ่ายมึงด้วยครับ แล้วกูจะหนีจากไอ้ตัวนี้ยังไงนี่ herobrine ก็อยู่ฝั่งขวาอันนี้อะไรลูกสมุน herobrine เหรอ อ๋อ อ่ะฟิล์มเหลือ3รูป เหลือ3รูปที่กูต้องถ่าย ว้าย ไว้ไหม อย่านะจ๊ะ โอ้ my god เดี๋ยวมันจะแดกกูแล้วเนี่ย มาใกล้ๆอะไรมึงหึ โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเรามาดูรูปสิว่ารูปที่เราได้มามันมีอะไรมั่ง เดี๋ยว นี่รูป herobrine โอ้ยสุดยอดแต่ละรูปที่เราได้มา โอ้โห โอ้สุดยอด สุดยอดเลยแต่ละรูปแล้วก็มีอันนี้ด้วยที่ตกลาวา <laughs> รูปตกลาวาโอ้ยอันนี้อย่างดี